โอเค สวัสดีครับ มา test กล้องก่อนส่งนะครับกับ Canon ql สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็น Canon ql สิบเจ็ด นะ มาพร้อมฝาปิดด้วยนะครับ แล้วก็มีสายคล้องติดมาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน มาดูภายนอกกันก่อนนะ ก็จัดการทำความสะอาดไปทั้งหมดแล้ว แต่เดี๋ยวจะเช็ดพวกรอยนิ้วมือพวกเนี้ย เห็นไหมเอ่ย อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะส่ง แล้วก็เลนส์ชิ้นหน้าเป็นฝ้านะครับ ฝ้าบางๆ แล้วก็จะมีลาตายเป็นจุดเนาะ ก็จัดการเท่าที่จะจัดการได้แล้วนะ โอเค แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ตอนที่มาก็คือไฟไม่เข้านะครับ ก็เปลี่ยนสายไฟทั้งหมดเลยเนาะ เปลี่ยนสายไฟที่อยู่ต่อจากตัวฐานเนี่ยนะครับ เปลี่ยนให้ทั้งหมดก็ไฟทำงานปกติแล้ว แล้วก็ในโหมด auto ก็ใช้งานได้นะครับ เช็คแบตตัวนี้พอกดไปแล้วเนี่ย จะเห็นเข็ม อาจจะมองยากหน่อยนะ เห็นไหมเอ่ย ตัวเข็มมันจะวิ่งไปตรงขีดสีฟ้าๆนะครับ อ่า เห็นไหม ถ้าสังเกตดีๆนะ อ่า กล้องมันไม่ค่อยจับโฟกัสนะครับ เพราะว่ามันมองผ่านกระจกอีกทีนะ มันก็จะเหลื่อมๆกันเนาะ แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเห็นแน่นอน กดลงไปเช็คแบตปุ๊บ เข็มจะมาอยู่ตรงสีฟ้า ก็แสดงว่ามีแบตนะครับ อืม เรามา test กันเลยดีกว่า ตอนนี้อยู่ที่ auto ไอ เอส โอ สองร้อย speed ห้าร้อย นะครับ ขึ้นฟิล์ม เห็นไหม กดถ่าย ถ้าเอามือปิดวัดแสง มันก็จะถ่ายไม่ได้ เราต้องลด speed ลง อืม ก็จะประมาณนี้เนาะ ในโหมด auto นะครับ ใบเบสทำงานตามค่าแสงนะ อืม ทีนี้มาในโหมดของ manual ปรับมาที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็จะไล่ speed ตั้งแต่ Shutter B ภายในจัดการไปให้ทั้งหมดแล้วนะ บุกันแสงให้ใหม่นะครับ แทนฟองน้ำเก่าที่มันเสื่อมออกไปเนาะ แล้วก็ขอบด้านบนด้วยนะครับ ชิ้นเลนล้างไปแล้ว อ่ะ มา test Shutter B เปิดเปิดหมดนะ อืม ปล่อยนิ้ว ต่อมา speed สี่ อืม ต่อมา แปด ต่อมา สิบห้า สามสิบ หกสิบ หนึ่งสองห้า อืม สองห้าศูนย์ อาจจะมองไม่ทันนะ อืม แล้วก็ ห้าร้อย เห็นไหมเอ่ย โอเค จัดการหมดแล้วนะครับ ตัวกอฟิล์มกดลงไป มันก็จะฟรีเนาะ พอขึ้นฟิล์มปุ๊บ มันก็จะล็อก ก้านกอ ปกตินะ อ่ะ เรามานับฟิล์มกัน ศูนย์ละ ถึงสิบพอนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ จะรีเซ็ตด้วยการเปิด ฝาหลัง ก็จะกลับไปที่ตัว S เหมือนเดิม เห็นไหมเอ่ย โอเคนะ อืม ทีนี้มา self timer ดันขึ้นนะครับ แล้วกดลง timer เดินนะ สังเกตที่ใบเบสนะครับ อืม ตัวกล้องทำงานนะครับ แหวนโฟกัสตั้งให้แล้ว ทั้งที่ตัวเลนส์นะครับ แล้วก็ตัว viewfinder ด้วยเนาะ ตัวปรับ speed smooth นะครับ แหวน อ่ะ ตอนนี้ปรับมา เอฟ สิบหก เห็นไหมเอ่ย ถ้าเราหมุนไปที่ หนึ่งจุดเจ็ด เราต้องขึ้นชัตเตอร์ก่อนนะครับ เบสมันถึงจะเปิดไปที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะ อืม เปิดละ อืม โอเคนะครับ แหวนโฟกัส อืม ช่องมองข้างใน ก็จัดการไปให้แล้ว ตัวนี้ตอนแรกที่มาเนี่ย ไอ้ตรงฝั่งนี้เนี่ย มันจะมีแถบที่เป็นเข็ม อ่า บอกรูรับแสงนะครับ มันหลุด หลุดอยู่ข้างในนี้เนาะ ก็เลยจัดการออกมาติดกับให้ใหม่แล้วนะครับ ก็มองชัดแน่นอน เห็นไหมเอ่ย ทำความสะอาดไปแล้วนะ โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับกับ Canon ql สิบเจ็ด ตัวนี้นะ ทำงานปกติเหมือนเดิมละ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะแพ็คส่งเนี่ยพี่หนึ่งก็จะทำความสะอาดพวกรอยนิ้วมืออะไรเงี้ยเนี่ยนะ รอยนิ้วมือทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบ แล้วก็จะถ่ายรูปส่งให้กับเจ้าของนะครับ แล้วก็จะแพ็คกล้องส่งให้ โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับ